วันแรกที่มาถึงดาวดวงนี้ อีธานพบว่าเขาสามารถดื่มน้ำและกินพืชเรืองแสงเพื่อความอยู่รอดได้
ไม่อร่อย แต่ต้องกินให้ได้
เขาพูดหลังร่างกายรู้สึกอบอุ่นและมีพลังกระชุ่มกระชวยขึ้นมา หลังเติมพลังงาน อีธานออกเดินสำรวจป่าเรืองแสงสูงโปร่ง เขาระวังตัวทุกครั้งที่เห็นสิ่งมีชีวิตบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ไกลๆ
ที่นี่ดูคล้ายโลกมาก แต่ก็ไม่ใช่
เขากล่าวพลางมองต้นไม้ต้นหนึ่งที่กำลังแตกหน่อใหม่อย่างรวดเร็ว ต้นไม้นั้นดูเหี่ยวแห้งและตายลงทันทีหลังจากแตกหน่อใหม่ แต่ต้นหน่อกลับดูมีพลังงานมากขึ้นเรื่อยๆ ในขณะที่ซากต้นแม่ค่อยๆ กลายสภาพเป็นเถ้าธุลีบนดินภายในไม่กี่นาที